โอเคเดี๋ยวจะไปเล่นแมปดอนะไหมวะ แต่จะเข้าคนเดียว ใช่ใช่จะลองเล่นให้ดูนะ ที่จริงเล่นเป็นแหละ มีป้ายด้วยนะ อันนี้เกิดชาติมันมีอยู่แล้ว รู้ไหมว่ามันเงินกี่บาทอันเนี้ย25ซึ่งไม่มีเลย เงินสักบาท <laughs> มี0 บาท มาเดี๋ยวจะเล่นแมปดอให้เลย ลีลาอยู่นั่นแหละ เสียงอาจจะคล้ายเป็นหน่อยนะ เสียงอาจจะคล้ายอีสกอยไปหน่อย อันดับแรกค้นหาของก็คือเราต้องระวังสไปเดอร์แมน แต่ทุกคนคือระวังเสียงกรี๊ดด้วยนะ เพราะทำไมรู้ไหม กดกิ่งเล่นดีกว่า อ่ะ เสร็จละ ทุกคนคือต้องระวังนะคณะด้วยนะ
ไปเลย
ตกใจเลยเนี่ย
พ่อกัดไก่กัดไก่เขาลงใส่ไม่ดีเนี่ยเอาแล้วไป
ตกใจแล้วเนี่ย ไฟกระพริบไอเนี่ย โอเคไม่กระพริบ เสียงอะไรวะ ช่างมาเถอะ โอเคไม่มีไฟฉายมา โอเคผิดนี่ชิบหายเลย อุ้ยบอกทางด้วย ได้ชีวิตด้วยหรือ ที่จริงแบบอันนี้เหรอ ตกใจหมด โอเคมีประตูเดียว ยังไฟอีก อะไรวะ เดียวเลย ประตูเลย มันดูแน่